รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันเป็นประจำนะฮะทุกวันเสาร์บ่าย3 โมงทางสททแห่งนี้ในรายการเที่ยวทั่วไทยไปกับพลังงานทดแทนกับผมหมอกทศพรครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนะไปท่องเที่ยวทั่วประเทศพร้อมกับสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องราวของพลังงานทดแทนโดยในสัปดาห์นี้นะฮะหมอกจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยว2จังหวัดติดกันเลยนั่นก็คือจังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็จังหวัดสมุทรสาครนะฮะโดยกิจกรรมในวันนี้นะครับหมอกจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวเชิงนิเวศซึ่งถือได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนอย่างแท้จริงเลยนะครับผมแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นขออุบไว้ก่อนเอาเป็นว่าตอนนี้หมอกให้คุณผู้ชมไปตรวจสอบราคาเชื้อเพลิงกันก่อนดีกว่าครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำฝนค่ะ
น้ำฝนนะครับน้ำฝนมีเคล็ดลับในการประหยัดพลังงานยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เมื่อก่อนนะคะ เติมเบนซิน 91 ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเติมแก๊สโซฮอล์91 ค่ะ
อ๋อก็คือเราใช้แก๊สโซฮอล์นั่นเองนะครับอยากจะให้เชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมรายการช่วยกันประหยัดพลังงานหน่อยครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาช่วยกันใช้แก๊สโซฮอล์91 นะคะ จะได้ช่วยกันประหยัดพลังงานค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ คุณผู้ชมครับในระหว่างที่เรารอเติมน้ำมันนะครับหมอกก็มีเคล็ดลับเกี่ยวกับการประหยัดพลังงานมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนั่นก็คือเราจำเป็นที่จะต้องตรวจสภาพรถยนต์ของเราเป็นประจำและจำเป็นที่จะต้องตรวจสภาพเครื่องยนต์อย่างน้อยปีละ1ครั้งนะถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้นะฮะจะช่วยให้เราประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึง 10% คิดเป็นเงิน250 บาทต่อเดือนนะครับถ้าเกิดว่ารถในประเทศไทยมีทั้งหมด3ล้านคันจะช่วยประหยัดเงินชาติได้ถึง 9,000 ล้านบาทเลยทีเดียวรู้อย่างนี้แล้วก็ต้องช่วยกันประหยัดพลังงานนะตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้วไปเที่ยวกันเลยครับ
เริ่มต้นจากกรุงเทพไปเที่ยวยังศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านบางพลับ ต่อจากนั้นมารับประทานอาหารอร่อยๆที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงแม่ละออที่ตัวเมืองจังหวัดสมุทรสาคร แล้วปิดท้ายไปพบกับกลุ่มนักเรียนตัวอย่างที่สามารถคิดค้นผลิตเครื่องกังหันลมล้างหอยจากพลังงานลม
เที่ยวไปอนุรักษ์ไป
เที่ยวด้วยกัน เที่ยวด้วยหัวใจรัก เที่ยวหัวใจใหม่ เมืองไทยยั่งยืน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ช่วงเที่ยวหัวใจใหม่ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางใช้เส้นทางถนนพระราม2ธนบุรีปากท่อเลี้ยวเข้าตัวเมืองสมุทรสงครามก็จะถึงศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านบางพลับแล้วล่ะครับ
ช่วงเที่ยวหัวใจใหม่ในวันนี้นะฮะเราก็เดินทางมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมระหว่างทางก็อาจจะเห็นฝนตกนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าวันนี้นะหมอกจะพาคุณผู้ชมมาพบกับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับเรียกได้ว่าการท่องเที่ยวในวันนี้ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวแต่ที่สำคัญไกด์รอเราอยู่ข้างในแล้วครับไปกันเลย เจอแล้วครับ พี่โต้งสวัสดีครับ
มาแล้วครับคุณมอกสวัสดีครับ
มาแล้วครับผมโอ้โหเมื่อกี้เรียกได้ว่าขับรถมาท่ามกลางสายฝนเลยทีเดียว
อ่า โอ้ใช่เลยครับ
นะครับต้องถามพี่โต้งหน่อยนึงครับว่าถ้าเกิดว่าหมอกจะมาเที่ยวที่ชุมชนบ้านบางพลับแห่งนี้เนี่ย
ครับ ได้ครับ
วันนี้จะได้เห็นอะไรบ้างครับ
ได้เลยครับขั้นแรกเราจะพาเข้าสวนส้มโอ
ครับ
ไปดูสวนส้มโอปลอดสารพิษกันครับที่นี่นะครับ
พี่โต้งปลูกเองเลยหรือเปล่า
ปลูกเองนะครับในสวนที่บ้านผมปลูกเองเลยครับปลอดสารพิษนะครับแล้วก็จะเลยไปอีกนิดนึงจะเป็นกลุ่มแม่บ้านทำพวกผลไม้แช่อิ่มนะครับก็จะมีบอระเพ็ดแล้วก็ลูกส้มโอลูกเล็กๆนะครับ
อ๋อ ครับ โอ้โหน่าสนใจมากๆเลยแต่ต้องถามก่อนครับว่าวิธีการเข้าไปเนี่ยเราจะเข้าไปยังไงครับ
ครับ จักรยานเลยครับ
โอ้แหลมมากเลยพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไปเลย
รอผมด้วย
เอาขอโทษขอโทษ โอ้โหเรียกได้ว่าคลาสสิกมากๆเลยนะฮะได้ขับ
บรรยากาศดีไหมครับ
บรรยากาศมากๆเลยนะได้ปั่นจักรยานชมวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
โหเรียกได้ว่า ถ้าเกิดไม่ได้มาลองสัมผัสเองเนี่ยไม่รู้จริงๆเลยนะฮะ
ใช่ครับว่าที่นี่เขาใช้จักรยานปั่นชมวิถีชุมชนที่นี่เลยครับ
ส้มโอที่นี่มีชื่อว่าพันธุ์อะไรครับ
ขาวใหญ่ครับ
ขาวใหญ่
ใช
ทำไม่ถึงเรียกว่าขาวใหญ่ครับ
เพราะว่าลูกมันใหญ่แล้วก็เนื้อข้างในมันจะขาวออกน้ำผึ้งครับเขาเรียกว่าขาวใหญ่ครับแล้ว
รสชาติแตกต่างจากที่อื่นยังไง
ที่นี่นะครับจะเนื้อแห้งนะครับแล้วก็เวลาแกะมาจะร่อนเลยนะครับแล้วหวานครับ
ครับ โอ้โหพูดแล้วอยากเห็นลูกจริงๆแล้วนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูลูกจริงๆด้านในกัน
ใช่ครับ ได้เลยครับ
เอ๊ะเวลานักท่องเที่ยวเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะสามารถรับประทานส้มโอได้เลยไหมครับ
ถ้าเป็นช่วงฤดูที่ว่าส้มโอแก่แล้วนะครับเราก็จะปอกทานตรงนี้สดๆเลยครับ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยครับให้นักท่องเที่ยวทานตรงนี้เลยครับ
ได้บรรยากาศมากๆเลยนะฮะ
ชิมจากต้นเลยครับ
โอ้โหสวยมากๆเลยนะฮะตอนนี้หมอกกับพี่โต้งก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ชุมชนกลุ่มผลไม้แช่อิ่มกันแล้วนะครับผม
ครับเดี๋ยวเรามาเจอประธานกลุ่มศูนย์ที่นี่เลยนะครับป้าแดงครับ
ครับ ป้าแดงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ป้าแดงครับต้องถามว่ามีการรวมกลุ่มการทำผลไม้แช่อิ่มมานานหรือยังครับ
ตั้งกลุ่มนี้ตั้งเมื่อปี 30 แต่ว่าการทำผลไม้แช่อิ่ม คือบอระเพ็ดนี่เป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของบรรพบุรุษทำมา ถ้านับอายุรุ่นต่อรุ่นนี่มันหลายชั่วคนมากเลยค่ะ แล้วเมื่อก่อนนี้วิชาทำบอระเพ็ดแช่อิ่มนี่เขาจะห่วงมาก
ครับ ปัจจุบันเรามีผลไม้แช่อิ่มอะไรบ้างครับป้าแดง
อันที่หนึ่ง
นอกจากบอระเพ็ดแล้วอ่ะนี่เห็นกันเลยนี่อันนี้เป็น
บอระเพ็ด
ที่เห็นอันนี้คือบอระเพ็ดนะครับผมแล้วอันนี้ครับคืออะไรครับ
มะนาวค่ะ
มะนาวก็แช่อิ่มได้ด้วย
ได้ค่ะ
อ๋อแล้วเนี่ยครับป้าแดง
มะละขี้นกหรือมะละตุ้งติ้งอะค่ะที่
มะละขี้นกนะครับโอ้โหแต่ละอย่างนี่แปลกมากแต่ที่ผมชอบสุดๆเลยนี่
พริกค่ะ
พริกหยวก นะฮะเอามาแช่อิ่มได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือที่อยู่ในกล่องนี้นะครับอึ๊บนี่
ส้มโออ่อนค่ะ
ส้มโออ่อนนะครับการที่จะเอาลูกส้มโออย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
มาแช่อิ่มนะครับใช้เวลานานไหมฮะ
ลูกนี้นะครับจะเห็นนี้นะครับใช้เวลา3 เดือนครับ
3 เดือน
กว่าจะทานได้ครับ
โอ้โหทำไมมันนานอย่างนั้นนะครับป้าแดง
ก็เพราะว่าไอ้ส้มนี่มันจะมีรสขมไงรสขมแล้วไอ้เนื้อมันจะหนาฝ่ามะนาวต้องให้ความขมนี่เจือจางออกไป
เอาแล้วถ้าเกิดว่าเทียบกับบอระเพ็ดนะครับบอระเพ็ดขมกว่าด้วยซ้ำ
บอระเพ็ดง่ายฝ่า
ง่ายกว่าอีก
ค่ะ
อย่างกล่องเนี้ยแพงไหมครับป้าแดง
ไม่แพงไม่ถึง100 บาท70 บาทค่ะ
70 บาทนะฮะโอ้โหถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่มาเที่ยวที่นี่เนี่ยก็สามารถซื้อกลับไปรับประทานที่บ้านได้เลยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณป้าแดงแล้วก็กลุ่มแม่บ้านทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สุดยอดมากๆเลย คุณผู้ชมครับที่นี่เนี่ยเขามีโฮมสเตย์นะครับซึ่งเป็นเหมือนกับการจำลองบ้านไทยเอ๊ะต้องถามก่อนว่า
บ้านสมัยเก่าๆเลยครับ
เป็นบ้านเก่าจริงๆเลยใช่ไหม
บ้านเก่าจริงๆเลยครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ได้ครับพี่
สมัยประมาณ100 กว่าปีที่แล้วแล้วครับเพราะว่า ของบ้านนี้เป็นบ้านตั้งแต่ปู่ย่าตายายของผมเลยครับ
ผมมีชานให้นั่งด้วยนะ
100 กว่าปีครับใช่ครับ
ทีแรกนึกว่าสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เป็นบ้านเก่าแล้วก็เอามาทำใหม่ครับ
เป็นบ้านเก่า
ปรับปรุงให้มันดูดีขึ้นหน่อยครับ
พี่โต้งครับอยากถามอีกนิดนึงครับว่าการท่องเที่ยวที่ชุมชนบ้านบางพลับเนี่ยถือได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนได้ไหมครับ
ครับ ครับ การท่องเที่ยวที่นี่นะครับจะท่องเที่ยวแบบว่าอาจจะไม่ใช้รถยนต์ท่องเที่ยวนะครับเราจะใช้จักรยานท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าวิถีชุมชนที่เนี่ยจะเป็นวิถีชุมชนที่ว่า
ครับ
รักธรรมชาติรักโลกร้อนนะครับ
ครับ ครับผมและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะฮะชุมชนแห่งนี้เนี่ยได้รับรางวัลกินรีถึง2ปีซ้อนด้วยกัน
2ปีซ้อนครับ
ได้เมื่อปี
ปีแรกนะครับได้ปีประมาณปี51นะครับได้ประเภทยอดเยี่ยมนะครับ
ครับ ครับ
ปีล่าสุดที่ผ่านมาก็คือปี 2553 ได้ประเภทดีเด่นนะครับ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการแล้วอยากจะมาเที่ยวที่ชุมชนบ้านบางพลับเนี่ย
บางพลับ
สามารถมาได้อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ
เบอร์บ้านนะครับ034 761 985นะครับ
ครับ
แล้วก็เบอร์มือถือนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์ 081 27 444 33 ครับ
ครับผมแล้ววันนี้นะครับหมอกก็ต้องขอขอบคุณพี่โต้งมากๆเลยที่พาหมอกมาเที่ยวในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากคร
ครับ ครับ ได้ครับ ครับสวัสดีคัรับ
บ แม่สบายมากอ๋อขอนอนหน่อย
ช่วงเที่ยวนี้มีอร่อย จากศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบ้านบางพลับ เราจะเดินทางไปต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงที่จังหวัดสมุทรสาครครับ จะอยู่ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครพอดีครับ
จากจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะตอนนี้เราเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับเขาบอกว่าที่นี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยร้านนี้นี่เองนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำแดงแม่ละออแต่ว่าเราจะไปชิมว่าเขาอร่อยสมความล่ำลือหรือเปล่านี่มีลูกชิ้นหมูด้วยนะฮะไป เอา เส้นเล็กน้ำครับ ขอบคุณครับ อร่อยมากๆเลยครับคุณผู้ชมอร่อยแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องขอคุยกับเจ้าของร้านหน่อยละครับเดินมาพอดีเลยโอ้เชิญครับ เชิญนั่งครับเชิญนั่งครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับและที่นั่งอยู่ข้างๆหมอกนี้นะครับก็คือคุณแม่ละออเจ้าของร้านครับสวัสดีครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ใช่ค่ะนี่คือลูกสาวแม่ละออค่ะ
อ้าวเป็นลูกสาวเหรอฮะโอ้ขอโทษครับที่นั่งอยู่ก็คือชื่อพี่กิฟต์นั่นเองนะครับเป็นรุ่น2แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับต้องถามหน่อยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำแดงแม่ละออเนี่ยเปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมานานกว่า 20 ปีแล้วค่ะ
20 ปี
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ทานอร่อยมากๆเลยอย่างลูกชิ้นหมูเนี่ยพี่กิฟต์ทำเองเลยป่ะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นลูกชิ้นที่ทางร้านทำขึ้นเองค่ะ ลูกชิ้นใช่
อ๋อ ได้สูตรมาจากไหน
เป็นสูตรที่คุณพ่อก็คิดค้นขึ้นมาค่ะ
อ๋อก็คือเรียกได้ว่าทั้งหมดเนี่ยคือคิดค้นขึ้นมาเองหมดเลยทั้งสูตรน้ำแดงทั้งสูตรลูกชิ้น
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
พี่กิฟต์ครับนอกจากก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูน้ำแดงที่แสนอร่อยแล้วเนี่ยที่ร้านยังมีเมนูเด็ดอะไรอีกบ้างครับ
ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวลองทานดูนะคะ
นี่มาแล้วนะฮะ อันนี้ลูกชิ้นหมูที่พี่กิ๊ฟบอกว่าเป็นสูตรของคุณพ่อเลยใช่ไหมครับอย่างจานแรกนี่อะไรครับ
ค่ะใช่ค่ะ อันนี้คือเส้นเล็กน้ำต้มยำอะค่ะเอาไว้สำหรับคนที่ทานเผ็ดนิดนึงเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้คือเส้นเล็กแห้งค่ะแล้วก็น้ำซุป
ครับผม
อันนี้คือลูกชิ้นลวกอะค่ะแล้วก็มีซอสจิ้มเป็นซอสที่ทางร้านเราปรุงขึ้นเองด้วยอะค่ะ
แล้วก็ อ๋อน้ำจิ้มสูตรเด็ดนั่นเองส่วนอันนี้
ก็ลูกชิ้นย่างอะค่ะแล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่เราปรุงขึ้นเองอีกเหมือนกันค่ะ
ครับ อ๋อโอ้โหหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยเฮ้ยพี่จิ๊บครับอะไรนู่นน่ะ บอกได้คำเดียวเลยครับว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะพี่กิ๊ฟลูกชิ้นก็อร่อยก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมที่ชมรายการแล้วอยากจะมารับประทานอาหารที่ร้านนี้เนี่ยสามารถมาได้ยังไงครับร้านตั้งอยู่ตรงไหน
ร้านตั้งอยู่ในตลาดสมุทรสาครเลยนะคะซอยจะอยู่ตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดสมุทรสาครค่ะถ้าเข้ามาเราก็จะเห็นไม่ยากค่ะซอยเป็นซอยรถตู้ค่ะ
ครับ ครับผมมีเบอร์ติดต่อไหมครับ
เบอร์ที่ร้านนะคะ 034811299 ค่ะ
ครับผม
แล้วก็เบอร์มือถือนะคะ 0816676870 ค่ะ
ครับผมอร่อยแบบนี้นะครับหมอก็ต้องขอมอบประกาศนียบัตรให้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับพี่คิฟ คุณผู้ชมครับช่วงต่อไปช่วง Energy Trip นะครับหมอกจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวของพลังงานทดแทนที่จังหวัดสมุทรสาครแต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นไปต่อกันเลยกับช่วง Energy Trip ครับ ลูกชิ้นหมู